ก็มาหางูอีกครั้ง FC
เราต้องถอยห่างเขาระยะไม่น้อยจาก3 เมตรเนี่ย
คือไม่ได้ทำร้ายเขาแค่คือให้เขาไปอยู่ที่อื่นมันอันตราย
ใช่ ใช่จริงอ่ะ
ไปต่างคนต่างอยู่นะว่าอย่างเงี้ยบอกเขาต่างคนต่างอยู่
ได้ข่าวว่าจะสร้างที่ไหนอ่ะบ้าน
จ้า
สร้างบ้านที่ไหน
อ๋อว่าตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ
จ้าตรงที่ยืนอยู่นี่แหละ
สวยอยู่นะ สวยนะ
แต่จะเอาดินมาถม
ใช่ต้องเอาดินถม
กันน้ำท่วม
ใช่มันที่มันลาดนะตรงนี้ที่มันลาดเอียง
เดี๋ยวถ้าภู มันต้องเริ่มต้นด้วยการเดี๋ยว
ขนขวาง
ขนของออก
ต้องขนของออกก่อน
เดี๋ยวพี่มณีจะขนของออก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขนให้
เพราะว่า
สวัสดีครับทั้ง26ท่านกับ344ไลค์นะครับ เอสออยลินดีชาคุณสุทธิวันนะสมใจสีชมพูนะขอบคุณครับนะ
คือบอกเขา ให้ไปอยู่ป่าซะให้ต่างคนต่างอยู่อย่ามา
ต่างคนต่างอยู่
รบกวนกันเลยมาระแวง <laughs> มาระแวง
ใช่ แต่ถ้า คุณแพรวาบอก พี่เมย์ครับนะไม่ต้องหา <laughs> เอา หาเข้าไปตะปู กลางวันได้แต่กลางคืนอย่าเลย
คือกลางคืนเราระแวงเพราะว่าเดินขึ้นเดินลงเข้าห้องน้ำทั้งคืนอย่างเงี้ย
เอสชัยสมควรแล้วได้บ้านอ่ะนี่
เห็นปะ เขามีมุดเข้าตรงนี้แหละใต้รังดำๆเนี่ยแล้วมันจะมีรูมันมีรูด้วยเหรอใต้เนี้ย
ขนลุก
เห็นแต่จิ้งจก
ทับภูก็ทับภูเถอะวะ
ไม่มีนะ ตัวใหญ่ไหม
ก็ในเท่าในคลิปหนูแหละก็ใหญ่อยู่
อ๋อมันเลื้อยเข้ามันคงไปแล้วมั้ง
ถ้าภูเห็นรูมันมีรูงูอยู่ด้วยเหรอ
ไปหาเอา ด้ามไม้กวาดนั่นแหละ อย่าใช้มือ
เอาไม้กวาดอะไรจะหัก
ผมกลัวที่สุดนะไอ้พวกนี้
<laughs> ไม่กลัวกลัวเลื้อยขึ้นกระท่อมมาเนี่ย
เดี๋ยวก็ทำบ้านให้เท่าทัพภูนี่สวยแล้ว
เลื้อยขึ้นมานอนในกระท่อมห่มผ้าด้วย
ผมก็ไม่ใช่รู้หรอก FC บอกผม
หนูไม่รู้
เห็น FC บอกว่ามีคนจะสร้างบ้านในแอดชัยว่าดีใจดีใจ
เฮ้ยหนูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ดีใจ ผมก็ไม่รู้ว่า FC บอก
เข้าไปในนี้ตรงนี้หรือเปล่า
สงสัยอยู่ทัพภู
มันมีรูใช่ไหม
สงสัยอยู่เพราะว่ามันเลื้อยเข้าไปทีไรมันหายวับทุกทีอ่ะ
แต่ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนไม่น่ากลัว แต่ถ้าหน้าฝนน่ากลัว น่ากลัว
เอาหนูก็กลัวอยู่เด้เกิดเลื้อยขึ้นมานอนกับหนูทำไง
ใช่ใช่
พอกลางคืนอากาศมันหนาวเนาะ
ถ้าได้บ้านอย่างทัพภูนี่สวยเลย อยู่สบายเลย มันคงไปแล้วแหละทัพภู ไปแล้ว
มันอยู่ในนั้นแหละ
ไปแล้ว
ระวังด้วยทัพภูมันกระโดดเด้
สวัสดีครับ27 ท่านกับ 349 ไลค์นะครับ
มันกระโดดเด้ชูคอเลยเด้
นะคุณลำเจียกส่งหัวใจพลังบวกขอบคุณมากคุณลำเจียกนะคุณ
ทำยังไงมัน
ปวีนาสวัสดีครับ
เออรื้อเอาไว้งั้นแหละเดี๋ยวมันก็ออกมาเอง
ยามบ่ายนะแก่ๆสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับคุณปวีนาส่งหัวใจสีแดง
รื้อไว้งั้นแหละ เดี๋ยวจะจุดยากันยุงทิ้งไว้ตรงนั้นอ่ะ
พี่แหยงสวัสดีครับพี่แหยงนะส่งหัวใจพลังบวกขอบคุณมากนะครับนะคุณมิมินะ ขอบคุณมากนะครับนะคุณอัมภัยนะคุณแดงนะน้อง พินบอก
เดี๋ยวมันมุดเข้าไปปุ๊บมันก็หายเลย
ให้ดูเวลา ด้วย ค่ะเดี๋ยวเกินอ๋อฮะนี่ก็1
สงสัยมัน
ชั่วโมงกับ30 นาทีพอดีฮะขอบคุณมากนะครับคุณอำไพขอบคุณนะ ขอบคุณมากนะครับนะคุณมริวันนะสนใจพลังบวกขอบคุณมากนะครับพี่แหยงเห็นตัวไหม
สงสัยมันอยู่ใน
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะผมก็กลัวที่สุดนะงู
โอเคฮะส่งลงไหลก่อนฮะเดี๋ยวขึ้นใหม่
งู ลิงเนี่ยกระโดดน้ำลงไปจับได้เลย งูกลัว นะคุณอำไพฮะอ๋อของทัพภูฮะครับฮะของทัพภู
ฮะ
ชั่วโมงเกินยัง
ผมลงแล้ว
เนาะ
ผัดหมี่ค่ะ
เออ
อยู่ไหน
นี่แล้วครับ FC
นั่นน่ะ
อ๋ออยู่ในนั้นอยู่ในนั้น FC จ๋าอยู่ในรูดีนะน่ะน้องสามณีที่กี้ไม่เห็นอ่ะ
แล้วทำไมทัพภูไม่เห็น
ไม่รู้
หรือว่างูไม่พิษ
เปิดประตูไว้เหรอนี่ครับ
งูพิษ งูไม่
ภูก็จับอิฐบล็อกก้อนนั้นน่ะพลิกไปพลิกมาอยู่
ไม่ใช่งูเห่าหรือเปล่างูแดง
เหรอฮะ
ทำไมไม่เห็น
จ้าเอ๋
แดงแดงถ้างูเห่ามันจะหัวใหญ่ไหมสามณี
อ๋อรู้แล้ว
นี่นะฮะ FC
รู้แล้ววิธีง่าย
ฮะ
หาอะไรมาอุดรู
แล้วก็ไปปล่อยใช่ไหมคะ
แล้ว ก็ยกไปทั้งอิฐบล็อกแล้วไปปล่อยเขา
เอาไปปล่อยเลยค่ะ
อย่ายกที่งู
นี่ฮะ
หนูหลบสิลูก
หนี ออกไปออกไปเดี๋ยวงู
หนูหลบไป
อย่ามาใกล้งูอะไรสามณีงูอะไร
ไม่ FC ว่าเป็นงูเห่าไฟมันกัดแล้วมันพองนะ
ไม่ใช่เอาอะไรมา
จริงเหรองูเห่าไฟ
กัด
อุดรู
ใช่ไหมค่ะ
นี่ครับ FC
กัดแล้วมันจะ
เอาอะไรมาอุดรูแล้วพาเขาไป
งูคอแดงมีพิษครับอ๋อเหรอคะ
กัดแล้วมันจะพองเหมือนน้ำร้อน
ค่ะมีพิษเอาไป
พี่แดง
ลวกอ่ะ
ปล่อย
นะ
หาวิธีดิ
ป่า ท่านค่ะเห็นหรือยังค่ะไม่น่ากล้าใกล้อะไม่กล้าไปใกล้อะค่ะ
หาอะไรอุดดิ หาอะไรมาอุดรู พอเราเอาไปถึงป่าแล้วเราก็ไปเปิดดึง
ค่ะ
นี่นะ FC
ออกแล้วก็ปล่อยเขาไป
เจอแล้วนะฮะเนาะ
ได้บุญได้กุศลทัพภู เอารอด
ใครจะทำ
นะ
ใครยัง
ไหนไหนไหนเหรอ
ทัพภู
นี่อยู่ในนั่นในรูนั่นมันไม่กล้าเข้าใกล้
ทัพภู ทัพภูถามเลยใครจะทำ
เอานะคะ FC จ๋า
โอ้โหเสียวแทนทัพภูน่ะทัพภูบอกไม่เห็น
ครับผม
คุณเจ้าจ้าไอส่ง
น่ะ
มันยกไปเมื่อกี้นะ
สติ๊กเกอร์เยี่ยมนะขอบคุณ
จับ
สาม
มากนะครับ
เออ
ณี
ผมจับบ่อยๆใช่ไหม
อ๋อ คุณเจ้าจ้า
เออทัพภูจับพลิกไปพลิกมาอยู่ทำไมทัพภูไม่เห็น
สวัสดีจ้าป้าอ้อยสวัสดีครับผมนะคุณเจ้าจ้าส่งสติ๊กเกอร์เยี่ยมมาคุณเจ้าจ้าส่งหัวใจ
ดีนะน้องสามณี
แล้ว
พลังบวก
ก้มแล้ว
ทัพ
มาเอ
เห็นอ่ะ
ภูก็ไปเคาะตรงนั้นยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว
สออยลีดีจ้าลุงเจ้าจ้าส่งใจสีแดง
แล้วตัวเองก็ไปยืนสามณี
ทำไมไม่เห็น
คุณพญามัจจุราชนะสวัสดียามเย็นนะเอสแดงนะเอสออยเอ
ก็ไปยืนตรงนั้นเมื่อกี้
ดีนะมันไม่ออกมานะ
สแดงสวัสดีครับขอบคุณมาก
ในรู
ใช่
นะครับคุณพญามัจจุราชนะ
โน่นนะคะ FC จ๋านะคะไม่เห็นเนาะ
คุณไพวางไปแล้วค่ะฮะเอสออยลีสวัสดีจ้าฮะเอสพญามัจจุราชส่งใจสีชมพู
แล้วพี่แดงก็ไปก้มๆเงยๆอยู่ทำไมไม่
แล้ว
คุณสปริง
เห็น
สามณีเห็นน่ะมันอยู่
คราวก่อนไป
อืม
ไกลอ่ะ
บ้านแมงหลังเก่าแมงกะบี้
ค่ะเดี๋ยว
เจอแล้วนะฮะ FC ไม่มี
ไปด้วยฮะ
ใครกล้าทำอะไรเลยตอนนี้นะฮะ
แมง ลายกาบคอแดงโอ้ฮะ คุณแพรว่านุยังไม่เห็นนะคุณว่าเห็นแล้วค่ะ
กล้องเป็นไรนะมันซูมไม่ได้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เป็นออยลินนะ ทัพภูอย่าฆ่ามันนะเอาไปปล่อยฮะพี่แดง
แล้วทำยังไงต่อนิสามณี
ต้องเอาไป
ผมไม่กล้าแตะต้อง
เอากลัว
ปล่อยอ่ะ
เลย
เอาไปปล่อย
ใครก็กลัว
แอดออย
ป่า
ทัพภูก็กลัว
ลินนะตัว เท่ากันกับ
ได้แค่มองนะครับตอนนี้
บูเจ้าจ้า แอดออยว่าเองนะ
มองตาปิ๊บปิ๊บนะคะ
คุณ AVB เห็นนะคุณแปลว่าเอาถุง
เอากล้องเป็นไรปรับไม่ได้วะ
ไม่เห็นนะหนูมันรูเล็ก
คลุมปิดไว้ก่อนนะ คุณสุภัตตาฮะส่งใจพลังบวกฮะ
เราทำยังไงฮะ
คุณสุวัฒนาส่งใจพลังบวกขอบคุณนะครับนะ
ไม่รู้ต้องคิดวิธีเอาแล้ว
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว ผมเอาอย่างนี้ดีกว่าทัพภูเอาอย่างนี้เอา
ครับ
เอาหาอะไรมาครับ
มืออีกข้างนึงไปอุดไว้
โอ้ย
แล้วก็ไปไม่เดี๋ยวผมทำให้แป๊บเดียว เดี๋ยวแป๊บเดียวจริง
มันยังอยู่ก้ามันยังไม่กลัวเราหันมันขึ้นแบบนี้มันไม่โลวิ่งก้า
ผม
มันเลื้อยออกมานะมันรูตันนะ
ไม่ เดี๋ยวรูมันตัน เดี๋ยวหาอะไรปิดรูแป๊บเดียว ไม่ต้องห่วง
เอาไหนก็ได้เอาถุงอะไรก็ได้เอาปิดไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาใช้หู
ไม่ได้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 
ฟองน้ำไหม
พี่แดงรูแรกรูแรก
รูแรกรูแรกเอาไปรูแรกเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่มีรู
ดูก่อน
เอานี่ใส่เลยเอาใส่
มันถึงกันไหม
ว้าวเสียว
อ่าระวัง
โอ้ย เดี๋ยวพี่แดง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
เอาเลย
เดี๋ยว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 
อย่ามาทางนี้
เดี๋ยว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  โอ้
มาดิมาดิมา
ไปแล้ว พี่แดง
พี่แดงทำการแล้วนะคะ
เนี่ย พี่แดง
เอาขี้งูไป
จับได้แล้วดู
จับได้แล้วพี่แดงจับแล้ว
งูไปใส่ป่า
ยังไงก็พวกเดียว
ห้องน้ำห้องนี้ระวังเดี๋ยวนะนี่
เอาไปไกลๆหน่อยไปไกลๆลงไปข้างล่าง
ไปไกลๆนะฮะพี่
ยังไงก็รู้จักกันมาก่อน
โอ้ใจมาใจมา
ไปแล้วนะฮะ
โอเคลุ้นกันแทบแย่นะคะเนาะ
ให้ต่างบอกเขานะต่างคนต่างอยู่นะอย่ามา
สาธุสาธุนะคะ
ต่างคนต่างอยู่
รบกวนกันนะ
ใช่สาธุสาธุนะคะเนาะ
แล้วก็ให้เลขกันด้วย
รอด้วย
เหรอ
มาเร็ว
ถือไว้อย่างนั้นเลยพี่แดง
ถือไว้ผมอุดรูไว้อยู่
คืออะไร
งู
งู
หากันทั้งวันวันนี้
อยู่ในท่อนี่ตกลงจะเอายังไงจะเอาให้เห็นอย่างนี้เลยใช่ไหมเพราะผมปล่อยแล้วผมวิ่งเลยนะ
ไหนอ่ะ
ผมปล่อยแล้วผมวิ่งเลยนะ
ในช่องเหรออ๋อที่ปิดอยู่นี่เหรอ
เอาเปิด
เอ้า
มันไม่ออกมาเห็นไหมนะ
ออกอ่ะ โอ้ยนะคะงูเห่าจริงๆเหรอตัวอ้วนไว้
มันออกมาจ้าเอ๋หนูเมื่อเช้าอยู่หน้าบันไดอ่ะ
หากันสองรอบแล้ว
เอาไม้นี่เดี๋ยวทัพภูเดี๋ยวผมทำให้เอา
เคาะเคาะเคาะ
นี่ ทัพภูอย่าทำอย่าทำอย่างนั้นทัพภูอย่าทำ
โอ้ยเล็บลิ้นเลยเว้
อุ้ยแลบลิ้นอ่ะแลบลิ้นอ่ะ
ย
จริงๆงูเห่าจริงๆเหรอ
ฮะงูเห่าเหรอ
แลบลิ้น งูเห่างูเห่าแลบลิ้นอยู่น่ะ
อ้าวไม่เห็นเห่าเลย
พี่แดง พี่แดง
ทำไมซูมไม่ได้
ไม้ใช่ไหม
โอ้ยเอาหัวแล้วเอาหัวออกมาแล้วหัว
ว้าว
ไม่ใช่งูเห่าไม่ใช่
หัวแดงๆอ่ะ
ไม่ใช่งูคอแดง โอ้ย
ไปไหนแล้วล่ะ
เข้านี่เข้านี่แล้ว
หัวแดงๆอ่ะ
งูไอ้งูงูไอ้งูไอ้นี่ งูคอแดง
โอ้โห
มันวิ่งมาทาง
โอ้โหวิ่งกันเต็มเลยฮะ
อิดบล็อกทิ้งเลย
โอ้ย
ไม่เป็นไร มันหนีแล้วไปเอาอิฐบล็อกให้สาม
มันอยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละโอ้ยแล้วช่างตั้มก็มาไลฟ์สดตรงนี้แหละ
เช้าช่างตั้มก็หาทีไม่เจอ ตาย
พลิกจับพลิกไปพลิกมาไม่เจอ
เป็นคอแดงๆอ่ะเห็นเลย
ไม่มันวิ่งมาทางเราไงนะคะที่ตกใจคือมันวิ่งมา
คอแดง
อันที่ตกใจคือพี่พากันวิ่งไง
กระโดดมาทาง
ถ้าพี่หนีไม่วิ่งหนูไม่วิ่ง
นี่มันเข้าไม้ผูนี่แล้ว
หนูเห็นหน้าลอยออกมา
พี่แดงมาจับอิดบล็อกมาดิเอาคืนอิดบล็อกเขาน่ะ
เมื่อเช้าน้องสามณีไปแล้วมันน่าจะ
พี่แดงมาจับอิดบล็อกแล้วนะระวังดีๆเด้อ
ไม่ใช่มีอีกตัวเหรอในอิดอ่ะ
ไม่รถสั่งว่า
ดูดีๆนะพี่
เรียบร้อย
มาแล้วฮะ
วันที่16เนี่ยรู้เรื่อง
รู้เรื่องเลยพี่แดง ตามหาอยู่นะฮะอยู่ในนี้เราก็มาปล่อยแล้ว
มันก็สั้นตัวดีมากเลยนะ
แบบคือถ้าภูจับพลิกแล้วพลิกอีกถ้าภูไม่เห็น จ๋า อ๋องูเข้าบ้านหนู
<laughs>
เอางูมาปล่อยเอางูมาปล่อย
เอางูปล่อยนะ
จ้า
มันวิ่งมาทางคนเหรอ
พอดีปล่อยมันแล้วมันจะกระโดดกลับคืนมาหาเราอ่ะ
ก็เลยกรี๊ดกันใหญ่เลย ที่นี่นะพาหนูวิ่ง
เมื่อเช้าตั้งก็หาตั้งนานเนาะน้องเนาะแต่วันนี้เมื่อเช้าเนาะ
จ้า พี่ตั้มก็หาไม่เจอถ้าภูกับพลิกไปพลิกมาไม่เจออิฐบล็อกก้อนนั้นแหละ พลิกไปพลิกมาไม่เจอหนูก็เลยเห็นตรงอะไรหัวมันมุดมุดเข้าเข้าออกออกว่าคางคกก็ไม่ใช่ก็เลยมาส่องดูอ้าวถ้าภูพลาดได้ยังไง
ไม่รู้
ส่องแล้วส่องเอามือจับแล้วจับอีกจับอิฐบล็อกเคาะก็ไม่ออกอ่ะ
งูแดงเฉยๆนะคะย่าหนิง
ก็อยู่ในอิฐบล็อกอุ้ยพูดแล้วหวาดเสียวแทนทัพภูมากเลย
กลัวเป็นงูเห่าไงเป็นงูแดงนั่นแหละ
แล้วพี่แดงก็ก้มก้มเงยๆตรงนั้นแหละอยู่ตรงหน้าอิฐบล็อกอ่ะก้มอย่างเงี้ย
น้องสามณีกำลัง
แล้วเมื่อกี้มัน
เจองู
ก่อนมันจะออกมาแล้วมัน
ตอนที่หาเจอนะคะก็หากันจนพลิก
ใช่
เอาลุยเลยลูกพี่
หาดูสิ
ลูกพี่
หาแล้ว
ลูกพี่ตาไม่ค่อยดี วันนี้ตาไม่ค่อยดี
ไม่เป็นไร
ลูกพี่หาไม่ตาไม่ดี
ก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยนะนะซี
เดี๋ยวเขาก็ไปไหมเพราะว่าลูกข้างคกไหลมัน
เขาไปหาข้างคก
ลูกคางคกมันเยอะ แล้วมีคางคกตัวหนึ่งแอบอยู่ในอิฐบล็อก
ไปรอกินนั่นนะ
ตัวที่มีนั่นแหละขอหวยนี่แหละเขาไปแอบอยู่นั่นเพราะว่าเมื่อคืน
สามณีไปขอหวยอีกต่างหาก
เมื่อคืนหนูบอกว่า
นั่น
ขอให้แม่อยู่รอดปลอดภัยจากปากงูปากหมานะ
อืม
เขาเลยไปหลบในอิฐบล็อก ตอนนี้ก็ยังปลอดภัย
อ๋อ
ยังไม่โดนงูกิน
อืม
ขอเลขอีกจัง
ดีใจที่แม่ปลอดภัยนะคะดีใจที่งูไม่ได้กินแม่เนาะ
อืม
อืม
ตอนนี้ยังอยู่อยู่เนาะ
ยังอยู่ยังเห็นตัวเป็นเนาะทัพภูเนาะ
เดี๋ยว
เขามาทำอะไรเขามาคลอดลูกเหรอ
ใช่
กำลังท้อง
อืม
กำลังท้องเขาต้องคลอดในน้ำแล้วแถวนี้ไม่มีน้ำ
ค่ะ อืมเขาหาที่คลอดไม่ได้เนี่ย
อืม
เขาก็เลยไปอยู่นั่น
แล้วเวลาเปิดไฟแมงมาอยู่ที่นั่นก็หากินกับแมง
ใช่
อืม
นะแมงอยู่บันได
แล้วเจ้านี่ได้กลิ่นก็มาเลยทีเนี้ย คือเอ่ยถึง
อืม
ธรรมชาติ
ปุ๊บมาเลย เจ้านี่รู้ดีแท้ๆเลย
โอเคฮะเนาะก็สรุปเลยนะครับขออนุญาตลงคลิปครับผม
เออ รู้ดีแท้ๆเลย อืม